สวัสดีค่ะ ช่องป้าดาคนโก้ค่ะ มื้อนี้ป้าดาสิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ที่เราสิเฮ็ดมื้อนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงเด้อค่ะ แต่ว่าส่วนหลายนะเพิ่นสิใช้หน่อไม้เลี้ยงค่ะ เพราะว่าหน่อมันกำลังพอดีค่ะ แต่ว่าป้าดามักเอาหน่อไม้ไผ่กิมซุงมาเฮ็ดค่ะ เพราะว่าหน่อเขาใหญ่ เนื้อก็สิหลายค่ะ อันดับแรกเลยเรามาปอกค่ะ ปอกหน่อไม้ก่อน ปอกหน่อไม้เลยค่ะ ปอกแล้วแล้วค่ะ ตัดส่วนยอดส่วนปลายออกค่ะ แล้วก็มาเหลาค่ะ เหลาส่วนที่แข็งๆเนี่ยออกค่ะ
มาเลย รอพี่น้อง เดินทางมาจากขอนแก่น
ฝานแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็สิเอาไปล้างค่ะ เราสิมาปอกทั้งเบิดเลยค่ะ ให้มันแล้วแล้ว แล้วเราค่อยมาเบิ่งค่ะ ว่าวิธีการต่อไปสิเป็นจั่งใดค่ะ เราก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการฝานค่ะ ฝานบางๆเลยค่ะ เราสิมาฝานให้มันแล้วเลยค่ะ
ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเฮา เดี๋ยว
ข้างบ้านเพิ่นจัดงานแต่งเด้อค่ะ เสียงก็เลยดังแทรกไปแหน่ค่ะ
แห่มา
หมาก็เห่าเพราะหมาค่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังรวมตัวกันอยู่ กำลังจะเคลื่อนขบวน
เราก็ฝานแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แบบนี้เลยเป็นแผ่นๆเลย บ่ต้องสับ บ่ต้องยำค่ะ ฝานแล้วเสร็จแล้วเราสิมาแช่ค่ะ แช่น้ำค่ะ เอาน้ำฝนค่ะ แช่ไว้ เทน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะ
ต่อไปก็
แช่เพื่อหยัง เพื่อให้เขาอ่อนโตค่ะ แล้วก็ให้ความหืนออกค่ะ ความหืนของหน่อไม้ค่ะออก เราสิแช่ไว้คืนหนึ่งค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยคืนหนึ่ง แล้วมื้ออื่นเช้า เรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปค่ะ ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ สำหรับคลิปเตรียมนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องป้าดาคนโก้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ